สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ที่น่ารักของย่านะคะ ทุกคนนะคะเซญ่าเองนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง
เรื่องคดีล่าสุด
ข่มขืนจกตา
ข่มขืน
<laughs> ดอก
มันเป็นคดีสะเทือนขวัญ
สะเทือนใจมากซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยมากเอาจริงๆอ่ะมันก็บ่อยมากในประเทศไทยมันเป็นอะไรที่แลดูเหมือนคนไทยจะดูว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติอีดอกเชื่อไหมว่าเวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกอะนะเราเห็นว่าคนอ่ะเขากล้าเดินข้างถนนในเวลากลางคืน
สะเทือนใจมาก ปกติไปแล้ว อืม
อย่างเช่นแบบดึกๆตีหนึ่งตีสองเนี่ยผู้หญิงก็กล้าที่จะเดินคนเดียวเดินไปหาอะไรกินเดินไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆแต่ในประเทศไทยอ่ะนี่ไม่เห็นเลย
อืม อืม อืม
และนี่ก็ไม่กล้าด้วย
ไม่กล้าแล้วมันทำให้เราติดนิสัยไปจนถึงเวลาเราไปต่างประเทศเราก็ไม่กล้าเดินนะกลางคืนเรา
ไม่กล้าเพราะว่าเรากลัวไง
เราอุปทานเรา
เรากูระแวงไงว่ามันจะเป็นเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่าคือเอาจริงๆอะนะเราก็ไม่ได้ว่าเราไม่อยากจะพูดว่าประเทศเรามันไม่เลิศนะแต่มันก็ไม่เลิศจริงๆอันนี้พูดจากใจเลยคือในเรื่องของกฎหมายต่างๆในเรื่องของบทลงโทษอันนี้เราจะไม่พูดถึงว่ามันเหี้ยแค่ไหนคืออย่างที่รู้กันมันเหี้ยอยู่แล้วคนไม่เหี้ยมันทำไม่ได้หรอกถูกปะคือความเหี้ยด้วยสันดานอ่ะมันเหี้ยอยู่แล้วแต่กฎหมายอ่ะคือไม่แข็งแรงเอาจริงๆนะอันนี้คือ
เออ เออ อืม ใช่ อืม อืม พอกฎหมายไม่แข็งแรงปุ๊บ
คนก็กล้าทำผิด
อ่าใช่
อย่างเช่นขโมยขโจรแน่นมากอีดอกโจรเจอแน่นมากและที่โหดที่สุดคือคดีข่มขืนกี่ครั้งกี่หนกี่ครั้งกี่หนและอีดอกมึงก็ยังไม่
อืม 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 คือมันมีการแบบประกันตัวได้ยื่นอุทธรณ์ได้นู่นนี่นั่น
ใช่ อย่างล่าสุดเนี่ยคือก่อนคดีนะอันนั้นน้องหมาอย่างเช่น
อ่า
ก็ประกันตัวออกมาอีดอกกูก็เห็นทำคลิปลอยนวลไม่เห็นจะต้องโดนลงโทษติดคุกอะไร2
อ่า
เดือนเลย
เออเออ
มันคืออะไรอุทธรณ์ประกันอุทธรณ์ประกันอยู่นั่นแหละอีดอกมันไม่ใช่นะคือนี่จะบอกเลยนะว่าถ้าข่มขืนพัวเนี่ยประหารเลยมึงจะแกติดคุกติดเพื่อ
อืม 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 ใช่ คือถ้าไม่ประหารก็คือตัดอวัยวะเพศมันเลย
แต่นี่ว่าประหารคือจบ
ก็จะทรมาน
แต่ถ้าแบบลดที่สุดเลยนะประหารแล้วก็เจ็ดชั่วโคตร
อืม
อีดอก
เพราะอะไร เพราะว่ามันจะได้ทำให้คนน่ะ ก่อนที่จะทำอะไร มันจะได้มีจิตใต้สำนึกเพื่อว่า
ใช่บางทีอะคนเราอะมัน
ถ้ามันทำอ่ะกูไม่ได้เดือดร้อนคนเดียว
ใช่บางทีมันรู้สึกว่ากูตายไปกูก็ไม่ซีแต่ถ้าเกิดแบบว่าพ่อแม่กูตายลูกกูตายหลานกูตายมึงจะได้รู้สึกว่าเนี่ยถ้ามึงทำพวกลูกหลานมึงก็ต้องตาย
เออ เออลูกผู้ชายเออ อืม อืมอืม
ถูกป่ะอันนี้มันจะทำให้กฎหมายเรามันจะทำให้คนเราอะมั่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ยมันปลอดภัยมัน safe มันอะไรอย่างเงี้ยคือเมืองไทยเป็นเมืองที่น่ากลัวนะเอาจริงๆแล้วตอนเนี้ยมันบ้าน
ปลอดภัยเออ ตอนเนี้ยในปัจจุบันเนี้ย อืม
คนเนี่ยประเทศไทยนะคะบอกเลยว่าสมัยเนี้ยบ้านเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนมากเพราะว่าคนโหดร้ายมาก
ใช่
ใจไม้ไส้ระกำมากบางคนแบบว่าอ่ะอย่างไรไม่ต้องมากอ่ะแค่ในอินเทอร์เน็ตเราเห็นกันหนึ่งชนกันอ่ะขับรถชนกันลงไปตีเลยค่ะอีดอก
มาก อืม หรือปาดกัน
ปาดหน้ากันนิดเดียวยิงเลย
เออ
อย่างเงี้ยคือไอ้เหี้ยมึงฆ่ากันง่ายๆมึงเหมือนหมาเหมือนแมวเหมือนผักเหมือนปลาอีดอกไม่แบบว่า3-4มึงเอายิงเลยตายเลยหรือแบบว่าหมาขี้มึงโยนลงมาจาก
ใช่ อืม เออ หรือบางที หรือบางทีที่มันมีข่าวที่แบบว่ามีคนแก่ที่เป็นแบบคนจนไปทำอะไรให้นิดนึงมึงก็ลงมาเตะตีเขาเตะเขาโอ้โหแบบดูแล้วมัน
เหมือนแบบว่าคนเคยเห็นคลิปแม้ที่แบบว่าคนแบบมีอายุชราหน่อยคือชราใช้คำว่าชราเลยนะ
ใช่ เออไม่มีทางสู้เอาง่ายๆเออ
ไม่มีทางสู้อ่ะเขาอาจจะไปพูดหรือผิดหรืออะไรสักอย่างนิดนึงอ่ะมึงก็ลงมาฟาดเขาลงมาตีเตะกระทืบพอซะอีดอกอักเลือด
เออ แล้วก็ลอยนวล
แล้วก็ลอยนวลประกันติดคุกนะแล้วพอติดคุกปุ๊บพอวันสมมติวันพ่อวันแม่ก็จะมีลดโทษลงไปอีก
อืม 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 อ่า อ่า
อันเนี้ยก็ทำให้คนรู้สึกว่าเดี๋ยวก็ได้ออกเดี๋ยวก็ได้ออกและไอ้พวกเนี้ยนะคือคนที่ติดคุกทุกคนน่ะเราไม่ได้ว่าเขาไม่มีโอกาสนะ
อ่า อ่า อืม
หลายคนที่ออกมาแล้วประพฤติดีทำตัวดีมีเยอะแยะ
ก็มีอืมอืม
คนที่รู้จักนี่ก็มีที่ติดคุกแหละแล้วออกมาปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนนิสัยนะคะเป็นอีกคนหนึ่งเลยก็มีเพราะว่าเขาได้สำนึกเนี่ยคนเรามันมีทั้งสำนึกและไม่สำนึกแต่คดีที่มันโหดมากๆอย่างเช่นแบบว่าข่มขืนแล้วก็ฝังดินน่ะ
อืม ใช่ อืม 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 แล้วก็ฆ่า
แล้วก็เย็ดแบบแล้วก็ข่มขืนเมียเขาที่ท้อง3 เดือนซึ่งมีเด็กอยู่ในนั้นแล้วก็
เออ เออแต่จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
อีเหี้ยอย่างเงี้ยมึงควรที่จะอยู่รอดมึงควรที่จะใช้ชีวิตของมึงต่อไปเพื่ออะไรอีดอกมันหนักแผ่นดิน
อืม อืม
มึงควรตายไปเลยตายแบบตายเลยอะไม่ต้องมานั่งกินภาษีประชาชนอีสัตว์
อืมมันร้ายแรงมากคือแบบรับไม่ได้จริงๆมันโหดมาก
มันโหดมากมันคือแบบว่าอ่ะโอเคข่มขืนต่อหน้า
อ่า
แล้วเมียเขาท้องมึงคือถ้าไอโอเคถ้าไม่ท้องเนี่ยมันก็ยังก็ถือว่าเหี้ยแล้วแต่ท้องเนี่ยคือเหี้ยยิ่งกว่า
เออ อ่ะก็ถือว่าเฮี้ยแล้ว ใช่แล้วท้องมันอ่อนนะอีดอกท้อง3
ใช่
เดือน
แล้วข่มขืนต่อหน้าสามีเขาว่าอีดอกมึงคิดได้ไงวะคือมึงดูละครมากไปป้าหรืออะไรอีห่ามึงดูหนังแบบโหดมากไปหรือเปล่า
เออ มัน แล้วเห็นเขาว่าจับได้ก็ยังลอยหน้าลอยตาคือแบบไม่ได้สำนึก
ก็เห็นแบบว่า นี่ถ้าเป็นนี่นะทำแผนนี่รุมกระทืบไปตายเลยอีดอก
คืออันเนี้ยคือเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากฎหมายอ่ะเขามีแบบเพื่ออะไรอะทำแบบเนี้ยคือทำให้คนแบบว่าไม่กลัวไง
ไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่เกรงกลัวต่อบทลงโทษ
ไม่เกรงกลัวแล้วก็การทำผิดแต่ละครั้งแต่ละที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยมันทำให้แบบเหมือนท้าทายอ่ะ
เขาบอกว่าตอนที่สอบ เขาบอกที่ตอนที่สอบสวนมานะมันก็หัวเราะ
ใช่
ยิ้มแย้มเฮียแม่งแล้วมึงแบบคนคนนึงต้องตายไปส่วนอีกคนนึงต้องใช้ชีวิตยังไงกูถามเลยนะผู้หญิงคนนั้นนะต่อให้เขารอดไปเขาก็เหมือนตายทั้งเป็น
เออ หรือ เออ ใช่
จริงๆพอเขารอดไปอย่างเงี้ยมันก็จะฝังอยู่ในหัว
อืม
memory เขาอะว่าเขาเคยเจออะไรบ้างแล้วเด็กที่เกิดขึ้นมาอีกอะไรอีกอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเด็กในท้องเออ หรือถ้าไปติดโรคอะไรมาคืออีกอ่ะโอ้โหแบบ
ใช่คือเราก็ไม่รู้ไงเราไม่สามารถหรืออาจจะถ้าดวงดีก็อาจจะไม่แรงไม่แท้งแต่ถ้าโชคร้ายอะ
เฮ้ยมัน ใช่ นั่นน่ะดิเออที่สำคัญคือจิตใจของเขาอะเราต้องนึกถึงจิตใจเขาบ้างเว้ยเฮียแบบว่าเอาง่ายๆมึง
ถูกป่ะ ใช่ ถึงขั้นบำบัดได้เลยนะมึงเจออย่างเงี้ย
เออมึงต้องนึกถึงจิตใจ คนของคนข้างๆกายมึงด้วยคนที่มึงรักอะว่าถ้าเขาว่าเจอแบบเนี้ย
ใช่ ถ้าเป็นพี่สาวมึงถ้าเป็นแม่มึงถ้าเป็นเมียมึงอย่างเงี้ยมึงจะรู้สึกยังไงอีสัตว์ถ้ามันโดนอย่างงี้ฟาดอย่างงี้เข้าไปพวก
จะเป็นยังไง เออ ใช่ อืม
มันแบบไม่โอเค
คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็อยากจะฝากเรื่องกฎหมายเพราะว่าคนพูดกันเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนี่ยว่า
ใช่ข่มขืนก็ประหารไปเลยประหารแล้วก็แบบถ้ามันจะมีสองนี่ในคิดเลยนะถ้ามันจะต้องเป็นสองเลเวลข่มขืนประหารแต่ถ้าข่มขืนที่เหี้ยแล้วฆ่าข่มขืนต้องเจ็บชั่วโคตรเท่านั้นค่ะอีดอกถึงจะหยุด
เออ อืม อืมใช่
จริงๆ
ใช่ก็อยากให้แบบว่า
ขโมยขโจรตัดแม่งไปเลยค่ะนิ้วตัดไปเลยค่ะมืออีดอกรออะไรคะ
ใครเห็นด้วยกับกฎหมายนี้นะคะกดไลค์และแชร์เลย
กดไลค์เลยค่ะ แล้วคอมเมนต์มาเลยว่าเห็นด้วยอย่างเงี้ยจะได้เป็นเหมือนแบบ
ใช่ เป็นปากกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งเออ
กระบอกเสียงกันอะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันโหดร้ายมากตัวเราเองเราไม่ได้ทำเพื่อ
ใช่
เราทำเพื่อตัวเองด้วยอันเนี้ยเราพูดเพื่อตัวเองเพราะเราก็กลัวเหมือนกันจริงๆนะเว้ยออกไปข้างนอกเนี่ยเชื่อไหมเดี๋ยวนี้2 ทุ่มนี่ไม่กล้าออกไปไหนละพอข้างนอกเนี่ยปุ๊บโอ้โหอยู่บนรถบางทีเนี่ยขับรถไปนะรถ
ใช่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  เออ ใช่ ใช่
safety นะเป็นรถแบบว่ารถคือรถเก๋งอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่กล้าจะขับออกไปเลยมึงหรือแบบว่าออกไปจอดกด
อืม อืม นี่จะลงจากรถ
ATM อีดอก
เออนี่จะลงจากรถนี่ยังไม่กล้าเลยตอนกลางคืนนะอีดอกแบบว่าเจอลงมาเจออะไร
กูถามเลยซิ ATM อะสมมติ ATM ขนาดอยู่หน้าเซเว่นกูยังไม่กล้าลงไปกดคนเดียวเลยกูพูดจริงๆกูกลัวหินมันน็อกหลังกูเงี้ยพวก
อืม เออจริงอันนี้เรื่องจริง เออ
เงี้ยเหมือนในคลิปอะนึกออกปะ
ใช่เพราะว่ากฎหมายเมืองไทยตอนนี้คืออ่อนมากอ่อนมากพูดตรง
ใช่ ก็ฝากถึงใครก็แล้วแต่นะอันนี้เราก็ไม่เจาะจงเนาะแต่เราอยากให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะ
ๆเอออยากให้ไปถึงค่ะ
แล้วเราไม่ได้มองว่าทีมกฎหมายอะไรผิดแต่เรามองว่า
อืม
มันอ่อนเกินไป
มันอ่อนเกินไปใช่
มันไม่ได้ผิดหรอกมันถูกต้องแล้วแหละแต่มันอ่อนเกินไปมันควรที่จะแข็งข้อกว่านี้ควรที่จะไม่ต้องมีคำว่าประกัน
โอ้
หรือคำว่าอุทธรณ์หรือคำว่าอะไรกับคดีที่มันร้ายแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืม
อย่างเช่นเอาเข้าใจนะอุทธรณ์สำหรับคดีบางคดีโอเคนะคะสำหรับประกันได้อะไรได้
อันเนี้ ยจริงๆอะทุกอย่างฉันว่ามันมีทางแก้ไขได้ว่ะถ้าเขาคิดจะแก้ไขจริงๆอย่างเช่นแบบว่าอ่ะโอเคโทษสูงสุดประหารเจ็ดชั่วโคตรอ่ะถ้าเกิดอยู่อ่ะประหารเจ็ดชั่วโคตรประหารตลอดชีวิตเอ้ยจำคุกตลอดชีวิต
เออ ใช่ เออ เออ
ถ้ามีการลดโทษโอเคขอให้ดูจากพฤติกรรมหรือความประพฤติของเขาตอนที่เขาอยู่ในเรือนจำ
เออ ใช่
ว่าสมควรจะลดโทษในระดับไหนถูกไหมอันเนี้ยคือจริงๆทุกอย่างมันมีการแก้ไขได้อยู่เสมอถ้าคุณคิดจะแก้ไข
ใช่ถูก ใช่ ทุกปัญหามันก็มีทางออกหมด
ทุกปัญหามันทางแต่ว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในคุกแล้วเขายังไม่ดีขึ้น
เออ
ก็ไม่มีการที่จะให้ออกจากคุกได้ถูกไหมก็ลดโทษแต่ลดก็อยู่ไปตรงนั้น
ใช่มึงก็อยู่ไปอย่างนั้นอะอยู่ไปอย่างนั้นอะ เออ
จนตายในนั้นอ่ะ
ใช่
อันนี้ฝากด้วยเนาะ
ใช่ฝากสำหรับนะคะกฎหมายต่างๆนะคะแล้วก็ฝากถึงคนไทยทั้งหมดทั้งมวลเลยว่าระวังตัวกันให้ดีนะเพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวให้เห็นอยู่ทุกวันนะคะยิ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กอะเร็วมากแล้วก็เห็นแบบบ่อยมาก
อืม ใช่ เออ อืม ใช่ แล้วมันก็เลยกลายทำให้คนแบบคิดว่าเอ้ยกูทำผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ประกันเดี๋ยวก็ลดโทษเดี๋ยวก็ออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีอยู่เรื่อยๆไง
เออ ใช่ มันคือกล้าเขาเรียกว่าคนมันเลยกล้ามันใจกล้ามากกว่าเดิมมันกล้าทำกล้าคิดกล้ากระทำเลยตรงนั้นเดี๋ยวนั้นใช้ความคิดน้อยมากคือใช้แบบสติน้อยมากก็คือทำเลยเพราะมันคิดแกว่าพอกูทำไปปุ๊บกูก็รอด
เออ ใช่ อืม อืม อืม
ต่อให้กูติดคุกก็กูคนเดียวต่อให้กูตายก็ตัวกูอย่างเงี้ย
แต่ส่วนมากจะคิดว่าเออเดี๋ยวกูก็ประกันออกมาได้จริงๆส่วนมากจะคิดแบบนี้ใช่ดิเออ
เออ ใช่ประกันนั่นนู่นนี่อุทธรณ์
คือจะฝากด้วยว่าก่อนทำอะไรอ่ะเฮ้ยคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆโหสงสารคนที่เขาถูกกระทำ
อืม ใช่
เนาะเห็นใจเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชีวิตชีวิตหนึ่งนะเว้ยเกิดมาเนี่ยอีดอก
เออแล้วกูจะบอกเลยนะว่าตอนที่กูทำคลิปนะตอนนี้กูก็กลัวนะเนี่ยกูกลัวแบบว่าปู่ย่าตาทวดอะไรมึงมาฆ่ากูเหมือนกันนะเนี่ยอีดอก
ไม่คือจริงๆเราก็ไม่ได้มาว่าใครโดยตรงแต่คือก็อยากจะบอลเกี่ยวกับกฎหมายเว้ยประเด็นน่ะนะเออโอเคค่ะ
อืม โอเคไปแล้วค่ะโอเคนะคะชอบไลค์แชร์จักจี้ไหมคะถ้าเห็นด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์มาเลยว่าทำไมถึงเห็นด้วยทำอยากให้มันเป็นยังไงอย่างนี้ดีกว่าเออมาช่วยระดมความคิดกัน
ใช่ เออ อย่า บางคนเนี่ยโลกสวยคิดว่าเมืองพุทธเมืองนั้นคือเมืองพุทธเข้าใจแต่
อีดอกเมืองพุทธทำอย่างนี้
เมืองพุทธเออแต่เมืองพุทธแล้วคนที่ทำอ่ะมันเป็นคนพุทธไหมอ่ะมันคิดแบบพุทธไหมใช่ป่ะ
เมืองพุทธทำอย่างนี้เหรอ เออ มันจิตใต้สำนึกมันอะใช่ไหม
เออเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยถึงแม้เราจะเป็นเมืองพุทธอะไรก็แล้วแต่แต่การดำรงชีวิตมันไม่ใช่แล้วมันน่ากลัว
เออมันน่ากลัว
เออยังไงก็ฝากหน่อยนะคะ
โอเคค่ะไปแล้วค่ะ
อืม
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First love that can't be broken.